ยินดีต้อนรับสู่ Saim Force สถานที่ที่ความรักในอากาศยานและความรู้มาบรรจบกัน และที่ซึ่งเครื่องบินทุกลำมีเรื่องราวที่คู่ควรแก่การเล่าอย่างละเอียด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินฝึกที่สำคัญและหลากหลายที่สุดในประวัติศาสตร์การบินสมัยใหม่ นั่นคือ Beechcraft T-6 Texan II เครื่องบินที่ได้หล่อหลอมทักษะนักบินหลายพันคนทั่วโลก และยังคงมีบทบาทสำคัญในด้านการฝึกการบินทางทหารและการบินขั้นสูง T-6 อาจดูเหมือนเครื่องบินเทอร์โบพรอปธรรมดา แต่ภายใต้ลำตัวเพรียวบางนั้นซ่อนเรื่องราวของวิศวกรรม ความจำเป็นทางการทหารและมรดกยาวนานหลายทศวรรษหากอยากเข้าใจ T-6 อย่างแท้จริงเราจำเป็นต้องย้อนกลับไปดูจุดกำเนิดและการพัฒนาที่ทำให้มันกลายเป็นกำลังสำคัญของกองทัพอากาศทั่วโลก T-6 Texan II ไม่ใช่เครื่องบินลำแรกที่ใช้ชื่อเท็กซานย้อนกลับไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่2 North American T-6 Texan เป็นเครื่องบินฝึกมาตรฐานที่ใช้สำหรับฝึกนักบินฝ่ายสัมพันธมิตร เครื่องบินรุ่นนั้นมีชื่อเสียงอย่างมากในการเตรียมความพร้อมให้นักบินเข้าสู่เครื่องบินรบตำนานอย่าง P-51 Mustang Spitfire และเครื่องบินเจ็ตในเวลาต่อมา Beechcraft T-6 Texan II รุ่นใหม่ไม่ได้สืบเชื้อสายตรงจากเครื่องบินยุคนั้น แต่การเลือกใช้ชื่อนี้เป็นการสืบต่อเกียรติยศและมาตรฐานด้านการฝึกที่ยิ่งใหญ่ ผลิตโดย Beechcraft ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Textron Aviation T-6 Texan II เริ่มเข้าประจำการในช่วงปลายทศวรรษ 1990 และกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกเทอร์โบพรอปที่ได้รับการยอมรับและใช้งานมากที่สุดทั่วโลก หัวใจสำคัญของ T-6 คือการถูกสร้างมาเพื่อ สอน ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อครองน่านฟ้าในสนามรบหรือทำลายสถิติความเร็ว แต่เพื่อหล่อหลอมทักษะความมั่นใจและจิตวิญญาณของนักบินรุ่นใหม่ เครื่องบินนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Pratt & Whitney PT6A 68 กำลัง 1,100 แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราว 316 นอตเพียงพอสำหรับการฝึกทุกรูปแบบสมรรถนะถูกออกแบบมาอย่างสมดุลไม่ยากเกินไปสำหรับผู้ฝึกใหม่แต่ก็ท้าทายพอที่จะเตรียมพวกเขาเข้าสู่การบินในเครื่องบินรบเจ็ตที่ซับซ้อนกว่า มีอัตราไต่ 3,100 ฟุตต่อนาที และเพดานบินสูงสุดที่ 31,000 ฟุต จึงสามารถจำลองสภาวะการบินเชิงยุทธวิธีได้ครบถ้วนโดยไม่ทำให้ผู้ฝึกหนักเกินไป หากมองเข้าไปในห้องนักบินจะเห็นได้ว่า T-6 ถูกออกแบบมาอย่างใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่รุ่นปัจจุบันมากที่สุด ห้องนักบินแบบ Glass Cockpit มาพร้อมหน้าจอ Multifunction ระบบ Head Up Display ในบางรุ่นและการควบคุมแบบ Hand on Throttle and Stick HOTAS ซึ่งเหมือนกับใน F-16 หรือ F-35 สิ่งนี้ช่วยให้นักบินฝึกคุ้นเคยกับระบบอิเล็กทรอนิกส์และการควบคุมยุคใหม่ตั้งแต่ระยะแรก ทำให้เปลี่ยนไปใช้เครื่องบินรบล้ำสมัยได้อย่างราบรื่น การจัดวางเบาะนั่งแบบตันเดมทำให้ครูฝึกนั่งด้านหลังผู้เรียน สามารถติดตามทุกการกระทำและเข้าควบคุมได้หากจำเป็น ระบบความปลอดภัยก็ถูกออกแบบมาอย่างรัดกุมด้วยเบาะดีดตัวมาตินเบเกอร์สำหรับทั้งสองที่นั่งพร้อมระบบปรับแรงดันอากาศและระบบออกซิเจนอัตโนมัติทำให้ปฏิบัติภารกิจฝึกบินที่ระดับสูงได้อย่างปลอดภัย หากมองในระดับนานาชาติ T-6 ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง เดิมที่ถูกสร้างมาเพื่อแทนที่เชสนา T-37 และ Beechcraft T-34 ในสหรัฐแต่ปัจจุบันถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศและกองทัพเรือสหรัฐ รวมถึงประเทศพันธมิตรอย่างแคนาดา กรีซ อิสราเอล โมร็อกโก นิวซีแลนด์ และอีกหลายประเทศมียอดการส่งมอบมากกว่า 1,000 ลำทั่วโลก ซึ่งเป็นหลักฐานถึงความสำเร็จและความไว้วางใจในเครื่องบินรุ่นนี้ หลักสูตรการฝึกด้วย T-6 ถูกออกแบบมาอย่างละเอียดเริ่มตั้งแต่การบินพื้นฐานการขึ้นลงการนำทางการบินผาดแผลงการบินหมู่และแม้แต่การฝึกเชิงยุทธวิธีเบื้องต้น สมรรถนะของมันทำให้นักบินสามารถฝึกท่าผาดแผลงได้อย่างปลอดภัย ทั้งม้วนกลับหัวและหมุนคว้างเปิดโอกาสให้นักบินสัมผัสแรงจีก่อนเข้าสู่เครื่องบินเจ็ตนักบินฝึกหลายคนมองว่า T-6 คือเครื่องบินที่เปลี่ยนพวกเขาจากผู้มีความฝัน ให้กลายเป็นนักบินทหารอาชีพ นอกจากการฝึกขั้นพื้นฐานแล้ว T-6 ยังถูกพัฒนาไปสู่บทบาทที่หลากหลายขึ้น รุ่น T-6B และ T-6C มีระบบเอวิโอนิกที่ทันสมัยขึ้นรุ่น T-6C ยังติดตั้งจุดแขวนอาวุธใต้ปีกทำให้ใช้สำหรับการฝึกใช้อาวุธ หรือแม้แต่การจำลองโจมตีเบา แม้บทบาทหลักยังคงเป็นเครื่องบินฝึก แต่ความยืดหยุ่นนี้ทำให้บางประเทศพิจารณาการใช้ T-6 ในภารกิจปราบปรามการก่อการร้ายระดับเบา อีกข้อดีสำคัญคือความคุ้มค่า การฝึกนักบินรบเต็มขั้นถือเป็นภารกิจที่มีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดของกองทัพ แต่ด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบพรอป T-6 จึงมีต้นทุนการบินที่ถูกกว่าเจ็ตหลายเท่า ทั้งด้านเชื้อเพลิงและการซ่อมบำรุง ทำให้การฝึกสมจริงโดยไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายมหาศาล ความทนทานก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ T-6 ได้รับความนิยมเครื่องบินฝึกต้องถูกใช้งานบ่อยและหนักโดยนักเรียนที่ยังไม่ชำนาญ T-6 จึงถูกสร้างมาให้แข็งแรงซ่อมง่าย และมีระบบสนับสนุนด้านโลจิสติกที่ดี ส่งผลให้อัตราการพร้อมรบสูงลดเวลาเครื่องจอดซ่อมและเพิ่มชั่วโมงฝึกให้กองทัพ สำหรับนักบินหลายคน T-6 ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นพิธีผ่านขั้น ที่พวกเขาได้สัมผัสการบินเดี่ยวครั้งแรก การบินหมู่ครั้งแรก และความภาคภูมิใจเมื่อได้รับปีกทอง ความทรงจำเหล่านี้อยู่ติดตัวไปตลอดอาชีพการบิน T-6 ยังเป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่อง ครูฝึกที่เคยบินรุ่นนี้มาก่อนปัจจุบันก็ยังใช้รุ่นเดียวกันในการถ่ายทอดความรู้ให้คนรุ่นใหม่ วงจรนี้ทำให้ประสบการณ์และบทเรียนจากรุ่นก่อนถูกส่งต่ออย่างไม่ขาดสาย ในมุมมองสากล T-6 ยังเป็นสะพานเชื่อมความร่วมมือทางทหาร หลายประเทศ NATO ใช้รุ่นเดียวกันทำให้สามารถฝึกและปฏิบัติการร่วมกันได้อย่างราบรื่น เสริมสร้างความแข็งแกร่งของพันธมิตรและความมั่นคงร่วมกัน อนาคตของ T-6 ยังคงสดใสด้วยการปรับปรุงระบบเอวิโอนิกและเทคโนโลยีใหม่เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงตอบโจทย์การฝึกยุคดิจิทัล และยังคงเป็นกำลังหลักในการเตรียมนักบินสู่สนามรบสมัยใหม่ สำหรับคนรักการบิน T-6 เป็นเครื่องเตือนใจว่าเครื่องบินไม่จำเป็นต้องบินเร็วเหนือเสียงถึงจะสำคัญ ทุกภารกิจการรบของกองทัพสมัยใหม่ล้วนมีรากฐานจากเครื่องบินฝึกเช่นนี้ เครื่องบินที่ทำหน้าที่อย่างเงียบๆแต่เป็นหัวใจของความพร้อมรบ T-6 Texan II คือสะพานเชื่อมจากความฝันสู่ความจริง จากทฤษฎีสู่สนามจริง และจากชีวิตพลเรือนสู่การเป็นนักบินทหารเต็มตัว สำหรับนักเรียนมันคือจุดเริ่มต้นสำหรับครูฝึก มันคือการส่งต่อสำหรับกองทัพ มันคือการรับประกันว่าท้องฟ้าจะมีผู้พิทักษ์ที่ได้รับการฝึกอย่างดีที่สุดเสมอ เมื่อใบพัดของ T-6 หมุนและเครื่องบินทะยานจากรันเวย์ มันไม่ได้พานักบินฝึกเพียงคนเดียวขึ้นฟ้า แต่ยังพกพามรดกแห่งอดีตเทคโนโลยีแห่งปัจจุบันและอนาคตของอำนาจทางอากาศไปพร้อมกัน Beechcraft T-6 Texan II แม้จะเป็นเพียงเครื่องบินฝึกแต่แท้จริงแล้วมันคือหนึ่งในวีรบุรุษที่ไม่ค่อยมีคนเอ่ยถึง ของวงการการบินทหารและเรื่องราวของมันยังคงสร้างแรงบันดาลใจต่อไป นี่คือ Saim Force พาคุณไปรู้จักอีกหนึ่งเส้นทางของโลกการบิน ที่ซึ่งเครื่องบินทุกลำมีบทบาท และทุกบทบาทนั้นได้กำหนดท้องฟ้าแห่งอนาคต